Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีค่ะ พบกับตองในรายการ IT มีคำตอบกับ Deva Natural ค่ะ รายการที่รวบรวมคำถามยอดฮิตนะคะ จากแฟนๆชาว Deva นะคะ มาไขข้อสงสัยกัน โดยเทปแรกนะคะ เสนอตอนทำความรู้จักกับ mini PC ค่ะ วันนี้นะคะเราได้ PR สุดหล่อนะคะ จากทาง Deva Natural นะคะ เป็นพี่แบดค่ะ มาทำความรู้จักกับ mini PC ว่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วทำงานเหมือนหรือว่าต่างกับ PC ปกติยังไงบ้าง งั้นลองเข้าไปข้างในไปคุยกับพี่แบดกันค่ะ IT มีคำตอบกับ Deva Natural สวัสดีค่ะพี่แบด
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ให้พี่แบดแนะนำว่า mini PC เนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้เนี่ยพี่มีอุปกรณ์ที่เป็น mini PC มาแนะนำหลายรุ่นเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่อุปกรณ์ที่เป็น
ค่ะ
mini PC ตัวใหญ่สุดนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นกล่องอะไรสักอย่าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือคอมพิวเตอร์ 1 เครื่องนะครับ นี่มีขนาดค่อนข้างที่จะเล็กกว่าคอมพิวเตอร์สำนักงานนะครับ
อืม
หรือว่าคอมพิวเตอร์เล่นเกมอยู่มากพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์แล้วก็ขนาดที่เล็กกว่านะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็ความพิเศษของเขาเนี่ยสามารถติดตั้งได้ทั้งแนวนอนแบบนี้
อืม
แนวตั้งแบบนี้นะครับ
ค่ะ ว้าว
แขวนผนังหรือว่าแขวนไว้หลังจอก็ได้นะครับ
อืม
ถัดมาเป็นรุ่นที่เล็กกว่านี้อีก ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
อืม
ดีไซน์เนี่ยจะออกแนวเป็นรังผึ้งนะครับขนาดเนี่ยเท่ากับหนังสือหนึ่งเล่มเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ เป็นกล่องเนี่ยคือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องที่ถูกย่อส่วนลงมา
สนใจตัวนี้ ค่ะ
ครับผม
แล้วเรื่องการทำงานของ mini PC เนี่ยแตกต่างหรือว่าเหมือนกับ PC ปกติยังไงบ้างคะ
โดยปกติแล้วเนี่ยอุปกรณ์ของ mini PC นะครับทั้งหลักการทำงานและก็อุปกรณ์ที่อยู่ภายในเนี่ยไม่ได้แตกต่างไปจากอุปกรณ์สำนักงานทั่วไปนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์เล่นเกมนะครับผมเพราะว่าอุปกรณ์ภายในของตัว
ค่ะ
mini PC เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็น CPU นะครับเมนบอร์ด RAM อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลและก็การ์ดจอนะครับซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับตัวคอมพิวเตอร์สำนักงานนะครับแต่ว่าเขาจะน่าจุดเด่นในเรื่องของขนาดที่เล็กกว่าขนาดกระทัดรัดนะครับทำงานเงียบแล้วก็มีความประหยัดไฟกว่านั่นเองครับ
อืม ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างนี้แบบการระบายความร้อนนี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
จริงๆคำถามนี้ก็จะเป็นความกังวลของใครหลายๆคนครับเพราะว่าอุปกรณ์ mini PC เนี่ยขนาดเล็กเนี่ยจะ
อ่า
ระบายความร้อนได้ดีขนาดไหนนะครับต้องบอกว่ารุ่นที่เราวางจำหน่ายเนี่ยก็จะมีรุ่นที่ระบายความร้อนด้วยพัดลมแล้วก็เป็นรุ่นที่ไม่มีพัดลมนะครับขอหยิบตัวนี้ขึ้นมาดูนะฮะสังเกตได้ว่าตรงนี้ครับจะมีช่องที่เป็นช่องระบายอากาศนะครับผมทางด้านข้างนะครับแบบนี้อุปกรณ์ในการระบายความร้อนข้างในของเขาเนี่ยจะลักษณะคล้ายกับอุปกรณ์ที่เป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปก็จะมีการเป่าลมร้อนออกทางด้านข้างสำหรับการระบายความร้อนนะครับแต่ว่าจะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นรุ่นพิเศษนะครับก็คือรุ่นนี้เจ้าตัวรังผึ้งเนี่ยแหละไอ้กล่องเล็กๆเนี่ยแหละจะเป็นรุ่นที่ไม่มีพัดลมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องความประหยัดไฟ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับผมก็จะไม่มีการติดตั้งพัดลมมานะครับผม
อ๋อเอาแล้วอย่างนี้ระบายความร้อนยังไงอะคะ
จริงๆตัวนี้เนี่ยแม้จะไม่มีพัดลมในการระบายความร้อนนะครับแต่ว่าเขาจะมีการติดตั้งวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับสำหรับการช่วยดูดความร้อนออกมานะครับสังเกตได้ว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมีการเจาะช่องเป็นรังผึ้งนะครับเพื่อให้สามารถระบายความร้อนออกมาได้รอบเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนสะสมอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเรื่องความเร็วอย่างเงี้ยค่ะตองจะแบบเพิ่มความเร็วเข้าไปสามารถทำได้ไหม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว mini PC ที่เรามีการวางจำหน่ายเนี่ยสเปคนะครับทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับในเรื่องของความเร็วในการใช้งานอยู่แล้วนะครับทั้งในเรื่องของ CPU แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลเนี่ยเราเลือกใช้ที่เป็นอุปกรณ์
ค่ะ อืม
SSD นะครับซึ่งเร็วกว่า Hard Disk หลายเท่าตัวเลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะอัปเกรดความเร็วเนี่ยก็สามารถอัปเกรดแรมได้นะครับผมสามารถเพิ่มขนาดความจุได้สำหรับรองรับการใช้งานหลายๆโปรแกรมพร้อมๆกันครับ
อืม ค่ะส่วนคำถามสุดท้ายนะคะมีเพื่อนๆสงสัยนะคะว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะใช้หลายๆจอต่อเข้ากับ mini PC เนี่ยสามารถทำได้ไหมคะ
ต้องบอกว่าได้ทุกรุ่นนะครับที่เรามีวางจำหน่ายเนี่ยยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ฮะคอมพิวเตอร์ตัวเล็กสุดตัวเนี้ยสามารถรองรับ2จอภาพได้นะครับผม
ค่ะ อืม แล้วถ้ามากสุดนี่ประมาณกี่จอคะพี่แบท
สำหรับรุ่นที่เราวางจำหน่ายเนี่ยจะรองรับสูงสุด4จอด้วยกันนะครับขอหยิบตัวนี้ขึ้นมาดูนะครับสังเกตได้ว่ารองรับ4จอภาพแล้วก็รองรับความละเอียด 4K ด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช้ตัวนี้เนี่ยก็สบายเลยนะครับใช้งานทั้งในส่วนของเล่นเกมจอหนึ่งนะครับเล่น Facebook จอหนึ่งนะครับหรือว่าค้นหาข้อมูลอีกจอหนึ่งนะครับประมาณนี้
เรียกได้ว่าครบครันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะตองก็ต้องขอขอบคุณพี่แบดมากๆเลยนะคะที่ได้มาตอบคำถามให้เพื่อนๆได้หายสงสัยกันค่ะแล้วเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามนะคะอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะแล้ววันนี้นะคะตองกับพี่แบดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกับตองได้ใหม่ในรายการ
ครับ
IT มีคำตอบสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก